มีคำถามที่ผมสงสัยมานานแล้วเขาบอกว่าเวลางูฉกเนี่ย
โอเค ครับ
เขาต้องให้รัด
เอา เอาละอ่าอ่าอ่า
ขันชะเนาะ เหนือแผล
ครับครับ
อืม
แต่บางคนบอกไม่ต้องท
อืม
ยุคใหม่นี่บอกไม่ต้องขันแล้วอืม
ำใช่จริงๆมันต้องเป็นยังไงครับคุณหมอ
ถ้าหนูไม่รู้อะ
อันนั้นไม่เกี่ยวกับสัตว์ถูกไหม
ที่ที่ ที่หนูเข้าใจอะ
แต่ถ้าอาร์ตไปกัดงูอ่ะ
อ่า
อ่า
อันนี้เขาเอา
อ่ะงู
ถ้ารักษางู
งูมารักษา
งูขันชะเนาะตรงไหน
เอออันเนี้ยเขาต้องรู้
พอเดี๋ยวพิษผมเข้างู
งูขัดเราตรงไหนเท่าพี่อาร์ต
เดี๋ยวพิษอาร์ตเข้าไปในงูแต่อาร์ตเคยไหมล่ะเคยกัดงูแล้วแพร่พิษให้งูไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เคยถึงขั้นไปกัดงู
พอแล้ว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 ช้างน่ากลัวยังไงฮะ
เออ
คือเขามีความแบบ เขาคิด แล้วเขาเก็บ
เฮ้ย
บางทีเขาไม่ได้แสดงออก
อืม
แสดงว่าเมียเราไม่ใช่ช้าง เพราะอะไรไปแซงออกเลย
อืม
อ๋อใช่
ไม่มีสะสมอะไรเลยอืมไม่มีสะสม
ใช่ใช่
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร
คือคุยกับน้องอาร์ตก็บอกว่าน้องเนี่ยหน้าเหมือนจวนจีฮุนผมมาบอกน้องบางรูปมาเหมือนเหมือนมาเบลพิกซี่
หมายเซ็กซี่เกิล เออ
อาร์ตบอกว่าเหมือนจวนจีฮุน
ซึ่งโจจีฮุนมันลึกหน่อย
ลึกหน่อยก็เลยถามน้องรู้จักไหมน้องบอกอ๋อคนนั้นน่ะเหมือนมาม้าตอนนี้อาร์ตกำลังขอรูปมาม้าอยู่นะ ตัดสินใจดีๆนะจะเปิดให้พี่อาร์ตดูเออ มาม้าสาวๆนะ
ใช่ แบบนี้
อืม
อืม
เลยแต่หมาม้าจะเป็นเวอร์ชันแบบ นีท <laughs> ใช่แบบเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้
อ่
อะไรเงี้ยใช
อย่
าอ่าเดี๋ยวให้น้องสายะแนะนำตัว
ครับ
เรียนที่ไหนยังไงมาครับ
ก็ยาเรียนจบเป็นสัตวแพทย์ค่ะเรียนจบที่ขอนแก่นมาค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกเรียนทางสัตวแพทย์ตอนนั้น
อืม
อืมอันนี้ย้อนกลับไปนานมากเหมือนตอนแบบเด็กน้อยเลยอะเราก็จะดูแต่ช่องแบบการ์ตูนเน็ตเวิร์ก
อืม ครับ
แล้วก็จะมี
อ่า
ช่องแบบอ้า
Animal Planet ไหม
ถูกแล้วก็ตอนมัธยมเองเนี่ยได้ไปขอฝึกงานด้วย
อืม
ได้ไปขอแบบ
ที่ไหนครับ
คลินิกใกล้ๆกับโรงเรียนอะก็แบบเอ้ยหนูสนใจหนูขอช่วยเป็นผู้
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ช่วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าชอบมากๆแหละชอบจริงๆ
เออ ชอบชอบชอบเราก็รู้สึกว่าแบบอยากลองอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อืมประมาณนั้น
ก็เลยตัดสินใจลงเรียน
ครับ
ใช่
สัตวแพทย์เลย
ใช่สัตวแพทย์
สัตวแพทย์ที่มขอนแก่นไปเรียนขอนแก่น
ตอนนั้นมันแบบมันติดที่โน่นเธอก็
ไปได้ขอนแก่น
ใช่แต่แต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้ matter เรื่องสถาบัน
ครับ
อืมขอให้ได้
อืม
ครับ
สัตวแพทย์นี่แหละ
ใช่อยากเรียนมาก
ครับ
อืม
คุณอาร์ตยิ้มเลยครับมีมุกอะไรเข้ามาป่ะฮะ
ผมรักสัตว์เหมือนกันเลยครับขนาดใจยังหมาเลยครับ
ครับ
แล้วเข้าไปเรียนจริงแล้วเป็นยัง
เอาให้ครบทุกสัตว์นะ
อืม
ไงบ้าง
image เราอ่ะมันคือหมาแมวใช่ไหมทุก
อ่าหมาแมว
อืม
คน
แค่นี้
ทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ย
ใกล้ตัวสุดนะ
อ๋อใช่แบบหมาแมวอะไรอย่างเงี้ย
หมาแมว
อืม
พอเขาแบบโอ้โห ไก่
ยัง
หมู
อืม
วัวเราต้องเข้าแบบเล้าแบบลงเรือนถูก
สัตว์ทุกชนิด
แล้ว
อะไรงั้น
ปีไหนปีไหนที่เริ่มรู้สึกว่าโอเคแล้วเริ่มเริ่มปรับตัวกับเป็นการเป็นนักศึกษาสัตวแพทย์ได้
ปีสี่
โหจะจบอยู่แล้วเธอ
มันเรียนทั้งหมดกี่ปีครับสัตวแพทย์
หกปีค่ะแต่หนูเรียนเจ็ดหนูเรียน
อ๋อ อ๋อ
เด็กดื้อเออแถมให้ป
แถมให้อีกปีแถมให้อีกปี
แถมให้อีก
ี
เรียนแน่นจะได้
ปีหนึ่ง
แถมแถม
เรียนแน่น
เออ
คือตอนนั้นอะเหมือน ติดเที่ยว
อืม
แล้ว
อืม
อืม
แบบวันพุธมันมิกเซอร์มันฟรีไง
อ่า
แล้วมันวิชา <laughs>
ครับครับครับ
วิชาเนี้ย
มันพลาดไม่ได้
มันแบบมันเป็นแบบ
เหรอ
มันพลาดไม่ได้
เช้าวันพฤหัส
อ๋
นะฮะ
ไงเออ
ช่วงนั้นเรียนกลางคืนแล้วก็เลยมีปัญหานิด
อเออเขา
โอ้
นึง
ตื่นมาแล้วมันหลับอ่ะ
อ่า
หนูว่าคนความผิดหนูเอง
แล้วแสดงว่าจริงๆแล้วเนื้อด้วยเนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับเรา
ไม่แต่ตอนนั้นหนูเนื้อหาก็ยากนะ
อืม
อืม
คือมันคือเหมือนสมมติว่า เป็นแพทย์อะหนูว่าแพทย์แบบทุกหน่วยเลยอะคือมันมันต้องเป๊ะอะ
อืม
อืม
เอาจริงๆนะเออเรียนแพทย์ที่รักษาคนอ่ะมันก็ body human น่ะ
อืม
อืมประมาณนี้
สปีชีส์เดียวอ่ะ
ชาย
ใช
ตัว
หญิงเด็ก
แต่สัตว์
เดียว
่
เนี่ยมันต้องโอ้โห
ใช
ใช่ไหมมันต้อง
หลาย
่
เรียนแทบจะ
ชนิด
ใช่ค่ะ
ทุกสัตว์เลยไหมฮะสปีชีส์ที่ต้องเรียนเนี่ย
เล่นทุกสัตว์ค่ะ
อ่า
ใช่เพราะว่าแบบ
ร่างกายมันก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อมันแยกกันเหรอ
ใช่ไม่เหมือนกันคือมันอะของหนูนะมันก็จะมีอย่างเช่นเป็นสัตว์แปลกสัตว์แปลกเนี่ยย่อยยิบลงไปแบบว่าเป็น
อะไรที่เรียกสัตว์แปลก
เม่น
เต่าเป็นงู
อ่า
หรือแบบอีกัวน่า
อ่า
อ่า
มีคำถามที่ผมสงสัยมานานแล้วเขาบอกว่าเวลางูฉกเนี่ย
โอเค ครับ
อ่า
อ่า
เขาต้องให้รัด
เอาละอ่าอ่าอ่า
ขันชะเนาะ เหนือแผล
อืม
ครับครับ
แต่บางคนบอกไม่ต้องทำ
อืม
ยุคใหม่นี่บอกไม่ต้องขันแล้วอืม
ใช่จริงๆมันต้องเป็นยังไงครับคุณหมอ
ถ้าหนูไม่รู้อะ
เอานั้นไม่เกี่ยวกับสัตว์ถูกไหม
ที่ที่ ที่หนูเข้าใจอะ
แต่ถ้าอาร์ตไปกัดงูอ่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะงู
อันนี้เขาเอางูมารักษา
ถ้ารักษางู
งูขันชะเนาะตรงไหน
เอออันเนี้ยเขาต้องรู้
พอเดี๋ยวพิษผมเข้างู
งูขัดเราตรงไหนเท่าพี่อาร์ต
เดี๋ยวพิษไอ้อาร์ต
ถ้างู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไป
เออ
เดี๋ยว
ในงูแต่อาร์ตเคยไหมล่ะเคยกัดงูแล้วแพร่พิษให้งูไหมล่ะ
ไม่เคยถึงขั้นไปกัดงู
พอแล้ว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 มีคนบอกว่าอ่ะมีหมอที่กลัวหมาไหมแล้วอ่ะมีเพื่อนๆที่กลัวสัตว์บางชนิดไหมแล้วไปเป็นสัตวแพทย์อย่างเงี้ย
กลัวสัตว์บางอย่าง
มี
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
เช่น
อย่างหนูเนี่ยหนูกลัวปลา
ฮะ
คือถ้าคุณแม่สั่งนึ่งมะนาวมาก็ไม่ได้เลยถูกไหมบอกอ้า
นึ่งมะนาวได้แหละ
อันนี้ เรื่องได้
ได้
นึ่งนึ่งได้
ในหัว
แล้วตอนเรียนต้องมีผ่าปลาอะไรทำไงอ่ะ
เออ
มีมี
ต้องมีแน่นอน แล้วทำไงอ่ะ
มันแต่คือ ตอนคือตอนเรียนอ่ะในในมุมมองของหนูอ่ะมันคือเราต้องเรียนรู้เพื่อที่จะรักษา
อืม
อืม
แล้วมันเหมือนพอเรามีแบบ
อืม
mindset แบบเนี้ยมันทำให้เรามองข้ามเรื่องที่กลัวไปได้อ่ะ
อ๋อ
อืม มองเป็นการแบบเรียนรู้
โฟกัสเรื่อง
อ๋อใช่มัน
ฝึกผ่า
อ๋อเห
มันแบบ
อะไรไป
โฟกัสเรื่อง
รอ
รักษา
รักษาไป
เพื่อการรักษาอย่างเงี้ย
แล้วเราไม่แต่ความแหยงมันจะยังอยู่ไหมอันนี้ถามเผื่อคนที่ยังกลัวสัตว์ชนิดนั้นน่ะ
มี มี มี
อย่างเวลาถ้าถ้าคนป่วยเนี่ย
อืม
คุณหมอก็จะเอาไอ้ตุ้มฟัง
ไอตุม
อ่าฟังหน้าอก
อ่าฟัง
อ๋อสเต
อ่าฟังปอด
ที่ฟังที่ฟัง
วิวิวิธีการของเขา
เอ่อ
หัวใจอ่า
ก็คือการการฟังเสียง
หายใจเข้าหายใจ
อ่า
ใช่ไหม
ออก
ใช่
เหมือนรถเวลาเสียก็คือต้องฟังเสียงคนก็คือเหมือนกันสัตว์ต้องฟังเสียงเขาไหมฮะหรือว่า
เสียงหายใจอ่า
มันเป็นยังไงถึงจะรู้ว่า
ต้องค่ะ
วิธีตรวจวิธี
เขาเป็นอะไร
น่าจะมีนะ
ตรวจ
ต้องต้อง
เคยเห็นเหมือน
เช็คการ
เพราะ
เคยเห็น
หายใจ
ว่าคือเขาเรียกว่า vital sign หรือว่าสัญญาณชีพ
สัญญาณชีพ
อืม
อ่าใช่
จับ
นะ
ใช่
ชีพจรก็จับข้อมือข้อเท้า
อ่า
ใช่
ช้างไปจับตรงไหนไง
<laughs>
มี
ใช่
<laughs> จะโดนมันเหยียบเอา
หู
เอาหูอะครับ
เนี่ย
หูค่ะเพราะว่าเขามีเส้นเลือดที่หูแล้วเราสามารถ
อ๋อ
detect ได้หนูเคยไปฝึกงานช้างด้วย
ฮะ
แบบไปอยู่กับช้างแบบเป็นเดือนอะ
ไปอยู่ปางเหรอ
เมาไหมเมาไหม
หมอล็อตหมอล็อต
ฮะ
ฮะ
บอกอ้าว
ครัวโบบูคูขาด
ท่อเขียวท่อเขียว
แล้วสัตว์แต่ละชนิดชีพจรอยู่ที่เดียวกันไหมอย่างเช่นอ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์หู
เออ
อ่า
ต้องต้องเจอ
หมาแมวมีไหมหมาแมว
หรือไม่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 แล้วแต่
คือมัน คือมันขึ้นอยู่กับสรีระคือมันก็แล้วแต่อะ
แล้วแต่สัตว์อีกเนี่ยที่จะบอกว่า
ใช่
อืม
สัตวแพทย์เลยต้องจำทุกอย่าง
เลยต้องรู้ทุกอย่าง
ใช่
ยากจังเลย
มีสัตว์อันไหนที่หมอไม่ทานไหมฮะ
หนูว่าถ้ามันอร่อยอ่ะ
เขากินหมด
กินหมดอ๋อเหรอ
โอเค
คุณหมอเป็นคนเก่งนะเนี่ยแต่แค่แบบ enjoy เป็นคน enjoy
คน enjoy กับชีวิตไงคน enjoy ชีวิต
ใช่ใช่ enjoy เออเออเออ
วันพุธวันเดียววัน
เออ
ก็ไม่ผิดเนี่ยคน
พุธวันเดียว
แล้ว
อาชีพไหนก็
<laughs>
ขอนแก่นด้วย
เออ
ขอนแก่นด้วย
แก่นสนุกด้วย
มขอมีอะไรบ้างเล่าให้เขาเล่าให้
อืมอุ้ย
เออในเด็กมขอต้องท่องเที่ยว
มข
อุ้ยมอมอขอ
เอ้ยต้องกินที่ไหน
ขนมข้าวเหนียว
มีมีทุกอย่างค่ะยกเว้นความลับ
เฮ้ย
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
หมายถึงตอนนี้หรือว่าตอน
เออหมายถึงตอนนี้หรืออ๋
ไม่ถึงตอนนั้น
อ๋
ไม่ถึงตอนนั้น
อ
อ
แต่ขอนแก่นอะแบบมันชิลอะมันเป็นเมืองแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็กินเหล้าสนุกค่ะ
อื
อ่า
ม
อยู่บาร์
สะพานขาว
อ่าสะพานขาวมี
อ๋อโทษฮะ
ยูบาร์หรือแรดใช่ไหมสมัยก่อนมัน
อะไรฮะ
อะไรนะ
มีร้านแรด
ยูบายังอยู่ไหม
ไม่น่าอยู่แล้วมั้ง
หนูว่าน่าจะปิวไปแล้วนะ
อยู่อ่ะ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ได้ยิน
ไม่
แต่ไปก่อนมันดัง
ข่าว
แน่ใจ
มาก
ล่าสุดใช่ใช่ใช่
โอเคนี่คือชีวิตในวัยเรียน
ค่ะ
เออช้างน่ากลัวยังไงฮะช้างน่ากลัว
มาต่อกันที่ช้างน่ากลัวฮะช้างน่ากลัวยังไงฮะ
เออ
คือเขามีความแบบ เขาคิด แล้วเขาเก็บ
อ่า
เฮ้ย
บางทีเขาไม่ได้แสดงออก
อืม
อ่า
อืมแล้วก็อ๋อใช่ฉลาด
มันฉลาดนะใช่ไหม
อ่า
เก็บสะสมสมมติตัวหนึ่งเครียดเขาก็จะ
จำ
อ่า
ไม่แสดงออกเลยเขาจะสะสมไว้สะสมไว้
ใช่ถูกเขาก็จะแบบ เหมือนนิ่งๆแต่คือเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาเก็บอ่ะ
อ๋ออ๋อเหรอ
อ่า
พูดได้ไหมว่าสัตว์ชนิดอื่นบางทีถ้า เขารู้สึกอะไรเขาแสดงออกเลย
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าช้างเนี่ยเราอ่านเขาไม่ออกเพราะเขาจะเก็บไว้เขาเหมือนไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ใช่เหมือนเขาคิด
แต่อย่าให้เขาฟิลขาด
เขาตัวใหญ่ไงเขาสะบัดทีหนึ่งบางทีมันหนัก
อ่าถูก ใช่
กระทืบมึงตามแบนเนี่ย
เหมือนกันนะ มันกระทืบคุณทำไมเรานี่ทำอะไรเขาเนี่ย
แสดงว่าเมียเราไม่ใช่ช้าง เพราะอะไรแสดงออกเลย
อืม
อ๋อใช่
ไม่มีสะสมอะไรอืมไม่มีสะสม
ใช่ใช่ใช่ แล้วม้าล่ะฮะอย่างม้าเนี่ยรักษายากไหม
ปล่อย
เพราะว่าต้องมีคนที่แบบติดต่อไปคอกม้าม้าไม่สบายคุณหมอไปดูหน่อย
ตอน คืออย่างถ้าถ้าสมมติว่าเป็นม้าอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นหมอม้าเลย
อ๋อ
เฉพาะ
คือใช่
งั้นแปลว่าสัตวแพทย์ต้องเรียนต่อเหรอเฉพาะทางเหรอหรือเปล่า
อืม คือคือคือระหว่างเรียนเนี่ยแหละมันคือคุณสนใจเรื่องไหน
หรือระหว่างเรียนหกปีเนี่ย
เชี่ยวชาญเป็น
อืม
ในในในแบบ
พิเศษ
คุณหมอคนนั้นนั้น
สามปีแรกเนี่ยก็จะเรียน
อืม
basic แล้วก็แบบพอเริ่มไปปีสี่ปีห้าปีหกอ่ะจะก็จะเป็นเรื่อง
อืม
practice แล้วก็ใครที่สนใจอ่ะก็คือจะต้องไปฝึกงานคือเราต้องไปเก็บ
อืม
อืม
เกี่ยวในช่วงเวลาที่แบบ
อืมอืม
ฝึกงานอะ
มีคนถามว่าอย่างนี้หมอปลาก็รักษาปลาได้ใช่ไหมฮะ
เออหมอปลาล้มสารอย่างเดียวฮะ
อืมนะแล้วอ้วกด้วย
ครับหมอหมอปลาล้มเอาแล้วยะถนัดสัตว์อะไรสุด
อืม
ตอนที่ตอนที่เรียนอ่ะ คือยะ อยากเป็นเซลล์อยากเป็นแบบเซลล์วิชาการตอนนั้นอ่ะ
ตั้งแต่เรียนแล้วเหรอ
เออเรียนใช่เพราะว่า
แสดงว่ารู้ว่าจบมาไม่ได้เป็นหมอแน่ๆไม่ได้เป็นสัตวแพทย์แน่
ไม่คือคือเซลล์วิชาการที่ยาพูดถึงอ่ะ
คือ
ก็ต้องรู้เหมือนกัน
เป็นเป็นแบบเป็นสัตว์ต้องจบสัตวแพทย์
ๆอืม
แล้วก็ขายยาขายวัคซีน
ยา
เป็น
ที่เกี่ยวกับสัตว์
ที่รักษาสัตว์
อาถูก
อ่
แต่เราต้องรู้
ใช่ต้องรู้
า
แล้วจบมาจริงๆได้ทำอะไร
จบมาจริงๆก็ได้ทำงานนี้เลยค่ะพอจบปุ๊บก็คือแบบมีรุ่นพี่ติดต่อเข้ามาแล้วก็ได้ไปทำงานแบบที่คิดเอาไว้
อ่า ครับ คิดเอาไว้
อืม
ใช่
อยู่นานไหมจ๊ะ
ไม่นาน
ไม่นาน
หกเดือน
เขาว่าเซลล์ขายยาของคนนี่ก็รวยอะผลตอบแทนดี
ก็มีเพิ่มคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ใช่อะแล้วเซลล์ขายยาของสัตว์ล่ะถือว่าผลตอบแทนใช้ได้ไหม
อืม
ก็ได้ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่
สึงสึงนิงอะไรนะ
สิ่งหนึ่งที่สนใจคุณหมอมากๆคือนอกจากเป็นคุณ
คะ
อืม
หมอคุณหมอถ่ายแบบด้วยเหรอฮะ
เออเออเออ
ใช่ไอตอนที่มันเริ่มจริงๆอ่ะคือการที่ ไอหนูติด F แล้วเลย
มัน
ติดเอฟไปวันพฤหัสเหรอ
ลิงก์มาจากอันเดียวกันนะ
แล้วมันว่าง
ไอ้วันพฤหัสนั่นเหรอ
เออใช่ใช่
อ๋อ
แล้วคืออีกอีกปีหนึ่งอ่ะหนู หนูจะต้องเรียนวิชานี้ <laughs> ไม่ใช่วิชาเดียวทั้งเทอมอ่ะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
อ๋อเวลาก็เยอะ
ตกอยู่ตัวเดียว
<laughs> คือเวลามันเยอะ
เออ
แล้วก็ช่วงนั้นอ่ะประกอบกับว่าโควิด
อืม
เราก็เลยได้กลับมาอยู่กรุงเทพ
อืมอืมอืม
อืม
อืมเราก็เลยแบบ
มีเวลาละ
ถูกแล้วคือตอนนั้นอ่ะก็จะมีแบบเหมือนตากล้องที่เขา
อืม
ดี เอ็ม มาว่าแบบ
อ่า
เอ้ยไปถ่ายแบบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นอ่ะมันก็แบบเราไม่สะดวกเพราะว่าอยู่ขอนแก่น
อืม อืม อืม
อืม
อืมแล้วพอแบบเหมือนกลับมาเงี้ยก็เลยเออรับเต็มเลย
รับ
โอ้
อืม
เต็มเลย
ใช่
แล้วเริ่มได้ไป cast พวกโฆษณาได้ยังไง
อืมมันเริ่มจากการที่มีโมเดลลิ่งทักมา
เขาทักมาเองเลยเขาเห็นจากอะไรฮะ
ใช่ค่ะทักมา อืมตอนนั้นเป็นสื่อ Facebook
อืม
ได้ลองส่งงานแล้วเหมือน มีงานงานแรกอ่ะคือสสส
อืม
แล้วคืองานนั้นอะเป็นงานที่ไม่ได้ cast ด้วยก็คือส่งรูปไปใ
ส่งรูปอย่างเดียวไม่ต้อง
ก็ได้
ช่ส่งรูป
cast
เลย
ไปแล้วก็ได้เลย
แล้วได้
ได้เลย
แล้วก็ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นมาสสเลิกเล่าอ่ะ
อืม
เออ
โหก็ตรงเหมือนกันนะ
แล้วเป็นเราด้วย
อ๋อถ้างั้นเขา
ชีวิตเราวนเวียนอยู่ตรงนี้วะ
ถ้างั้นถนัดแล้วล่ะถ้างั้นถนัดแล้ว
ไม่
แสดงว่าโมเดลลิ่งเห็นมา
แล้วคือ
เราเป็นเราเป็นตัวไหนเราเป็นตัวเมาหรือเรา
นาน
ต้องมีนั่งดื่มไหม
เป็น
เราเป็นตัวเมา
อ่า
โอ้สบายเลยถ้างั้นสบายแล้ว
แล้วคือเพื่อนอะตอนนั้นคือหนูจะโดนแซวหนักมากแล้วเพื่อนเพื่อนบอกว่านี่เล่นอยู่แล้วนี่
เออ
หรือตัวจริงหรือตัวจริงมึงเปล่า
นี่
ก็ถือว่างานแรกก็เข้าทางเข้าทาง
เออเออ
แล้วหลังจากนั้นก็คือรับมายาวๆ
ใช่แต่มันใหม่อะมันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
อ่า
อืมอืม
เสียว่าไปเรื่อยๆก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วก็
มันมันเป็นความแบบนี้มากกว่าว่าแบบ ท้าทายจัง
อยากเอาชนะ
อืม
เหรอ
อืมท้าทายจัง
อยากลองอีกเออ
เออ
ตอนนี้อะไรอะไรเป็นงานหลักแล้วครับเนี่ย
เสร็จ อืม
ตอนนี้ก็คืองานนี้ก็คืองานหลักค่ะนักแสดงโฆษณา
อืม
แต่ธงที่มันปักเนี่ยมันไม่ได้เป็นงานประจำมันคือฟรีแลนซ์อ่ะ
ไม่แน่นอน
เออเออเออ
ใช่มันคือฟรีแลนซ์
อืม
เออมันคือฟรีแลนซ์
แต่หนูเอามาเป็นงานหลักได้เลย
อืม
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 ต้องทำยังไงที่การตะเวน
อ๋อ
cast โฆษณาแบบเนี้ยที่มันต้องวัดดวงได้ไม่ได้เนี่ย
จากไม่เคย cast มาก่อนเลยอ่ะ
ใช
แล้วเอามาเป็น
่
ใช
อาชีพหลักอ่ะอืมต้องทำยังไงบ้างมี
่
trick ไหม
เราต้องมีผู้จัดการไหมหรือว่าเราต้อง
ไม่มีค่ะ ยังไม่มี
อืม
คือคือตอนแรกอ่ะอืมหนูก็ คือหนูก็แบบ เครียดนะเพราะว่ามันเดือนต่อเดือนอะแล้วมันเป็น
อืม
อืม
อะไรที่แบบ คือคุณต้องสุดทุกงานอะ
อืมอืม
มันแบบ
มันวางแผนลำบากอนาคตไกลๆ
มันแผ่วไม่ได้เลยอะ
ใช่
อืม
ใช่ถ้าแบบเหมือนเราพลาดเรา
อืม
energy ไม่ได้อย่างเงี้ยงานนั้นก็ไม่ได้
แล้วมันมันต้องใช้เวลานานขนาดไหนกว่ามันจะแบบเริ่มอยู่ตัวเป็นอาชีพที่แบบเป็นฟรีแลนซ์แต่มีเงินเดือนเข้าประจำทุกเดือนอย่างเงี้ยแล้วอยู่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
นานไหมครับ
ของยะใช้เวลา หกเดือน
โหเร็วมากนะ
ก็ ก็ไม่นานนะ
อืม
เร็วมากๆเลย
แต่อย่าทำอย่างเดียวไง
อืมอืมไม่มีรายได้อย่างอื่นเลยนะสำหรับ
เออ ใช่
เราอยู่วงการ
คนแม่
รับทีหนึ่ง
นี้มากี่กี่ปีแล้วครับ
เออทั้งหมดที่
โฆษณา
ยังไม่ครบปีเลยค่ะ
cast มา เหรอนี่ถือว่าเป็นน้องใหม่แต่งานเยอะมากเธอ
ใช่ ใช่น้องใหม่
แล้วงานด้านสัตวแพทย์ยังมีโอกาสจะกลับมาอีกไหมหรือว่าเราน่าจะ
ถ้าถ้ามีโอกาสได้กลับไปทำอีกอะคงคงอยากทำแบบ business ของตัวเองที่สนใจอยากทำเป็นแบบ
อ่าเป็น
Pet Wellness Center ค่ะ
อื
โอ้ก็น่าสนใจนะ
ใช่ใช่
ม
ตอนนี้ก็เล่นโฆษณาเก็บเงินไป
ใช่
เก็บเงินไปแล้วก็
หาเงินมาลงทุน
อ่ะเทียบกันเลยหกเดือนหรือไม่เกือบเกือบเกือบปีที่เป็นโฆษณาทำงานโฆษณามา
ช่วงเนี้ย
กับเซลล์
กับย้อนไปเป็นเซลล์ เงินตรงไหนที่เราเก็บได้มากกว่ากัน
ตอนนี้
โอ้
งานแสดง
หกเดือนเองนะ
ก็เราก็เลือกถูกแล้ว
มากกว่า
ตอนนี้
ล่ะอ่าณตอนนี้
เพราะว่าแบบ แล้วตอนตอนที่ทำเป็นเซลล์อะก็คือ ช่วงเดือนที่ peak อะเราก็พยายามไปถ่ายแบบเพิ่มด้วย
อืม
ก็ยังไม่เท่าตอนนี้เลย
อืม
อ
โอ้โห
ืมโอเค
สู้เลือกอันเดียวแล้ว
ใช่
โอเคโอเค
ทำไปเลยดีกว่า
แต่ชีวิตเราต่างกันนะ
ทั้งไง
พี่เคยเลือกดีเจอย่างเดียว
เออเออ
อืม
พี่อยู่ไม่ได้นะ
เออ
<laughs> มันเลือกหลายอย่างนะไม่อยู่ได้
ทำอะไรทีละอย่างไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รอด
ช่วงท้ายละ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้จะเรียกว่าคุณหมอได้ไหมเนี่ยหรือว่าต้องเป็น
อดีตหมอเอ้ยอดีตสัตวแพทย์
อดีต
น้องยะ
อีกหน่อยเวลาขึ้นงานอีเวนต์คุณหมอนักแสดงพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะต้องแบบหลายเออ
อินฟู
หลายหลายตำแหน่ง
หลายอย่างมากเลย
ยศยศยศ
เหลือเกิน
ยศ
เยอะ
ยศเยอะ
อืม
อ่ะฝากหน่อยแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะเป็นสัตวแพทย์
เอา
อ่ะอยาก
ครับ
สัตวแพทย์ก่อน
จะเรียนอ่ะ
แพทย์ก่อน
หนูว่าถ้าถ้าแบบอยากรู้จริงๆอ่ะคือต้องไปฝึกโรงพยาบาล
ต้องลองดูก่อน
อ่ะต้องลองดูว่าแบบเราอยู่ในโรงพยาบาลได้ไหมแล้วก็คือมันไม่ใช่แค่แบบว่าจับแบบแป๊บแป๊บอ่ะมันคือเหมือนเราอยู่ในโรงพยาบาลแบบหลายๆชั่วโมงหรือว่าบางทีเราต้อง
อืม อืม
อืม
อยู่เวรดึกอยู่ได้ไหม
อืม
อืม
ว่าแบบเหมือนอาเรียนจบไปเราก็ต้องคิดถึงด้วยว่าแบบตอนทำงานในรูปแบบการทำงานเราชอบใช้ชีวิตแบบไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม
โอเค
เดี๋ยวจะไปถ้าเกิดมีอ่ะคุณผู้ฟังที่เป็นลูกค้าอยากจะติดต่องาน
อ๋อ
อืม
นางแบบ
อ๋อโมเดลลิ่งอะไรเออ
โฆษณา
ชอบ character น้องสายะ
หรือหรือตรงตรงได้ไหมหรือไอไอจีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ ไอจีไอ
เออไอจีอะไร
เออ
จี
ดีอ่ะ
ไอจี
อืม
a girl who can talk to animal ค่ะอุ้ยยาวไปไหม
นี่คือไอจีหนูเหรอ
โคตรดีเลยอะ
ชื่อชื่อดีชื่อเท่
อย่างกับชื่อหนังเลย
ใช่
มีชื่ออยู่ในนี้
ชื่อเท่
หนูไปคุย
แล้วก็ชอบทำเสียงเลียนแบบอะไรอย่างงี้
ยืน อ๋ อ
โอ้เหรอ
อืม
<laughs> ยืนคุยหน้ากรง
ได้ ได้ตัวอะไรบ้างไหนลองดิ
เสียงหมา
อ่านเหรอ
ไก่ได้ไหมไก่
เออ
ได้ได้หลายหมาไหม
แล้วทางไก่แล้วได้เนี่ย
ไก่ได้ไหม
<laughs> ไก่มันสนุกแล้วมันได้ตื่นหน่อย
เหมือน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 
ไก่ไก่
<laughs>
ใครตามไป follow กันได้นะอ่ะ girl who can talk to
ค่ะ
เดี๋ยว follow เลย
animal
ฝากติดตาม
อืม
อืมอืม
เลยนะคะ
คร
อืม
ได้เลยครัับ
บ ขอบคุณน้องสายานะคร
ขอบคุณมากๆนะ
คร
ับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอืม
อืมสดใสมาก
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร